ต่อไปนะครับรายการในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ขายสินค้าให้บริษัทชันชัยได้รับชำระเป็นตั๋วเงิน ก็แปลว่าวันนี้ขาย แทนที่จะตั้งเป็นลูกหนี้ก็ได้รับตั๋วเงินนะครับ ก็บันทึกเป็นตั๋วเงินรับแทนนะครับ มูลค่า สามหมื่นหกพัน ตั๋วเงินมีอายุ เก้าสิบ วัน อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สิบเอ็ด ธันวา ขายแล้วได้รับตั๋ว เมื่อได้รับตั๋วก็จะต้องเดบิตด้วยตั๋วเงินนะครับ สิบเอ็ด ธันวา เดบิตตั๋วเงินรับ และเครดิตด้วยขาย ด้วยมูลค่าที่ขายก็คือ สามหมื่นหกพัน นะครับ ต่อไปวันที่ สิบหก ธันวา ลูกหนี้ร้านกนกวัน ได้จ่ายชำระหนี้ตั๋วเงินอายุ หก เดือน จำนวนมูลค่าตั๋วคือ สี่หมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็คือว่าร้านกนกวันนั้นเป็นลูกหนี้ของกิจการ วันนี้เนี่ยเขาได้นำตั๋วเงินมาให้กับกิจการเพื่อลดหนี้นะครับ เราก็ต้องลงบันทึกบัญชีการได้รับตั๋วกันนะครับ ตั๋วเงินรับนะครับ สิบหก ธันวา ก็เดบิตด้วยตั๋วเงินรับ แล้วก็ลดยอดลูกหนี้ลงนะครับ ลูกหนี้ร้านกนกวัน มูลค่าก็คือ สี่หมื่น สิบหก ธันวาแล้วนะครับ ต่อไปก็มาถึงตอนสิ้นปี ให้ตั้งค้างรับนะครับ ก็คือดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับเนี่ย ตอนสิ้นปีนั้นเป็นเท่าไหร่ เพื่อให้รายได้มันตรงตามงวดบัญชีที่ถูกต้องนะครับ เราก็จะต้องมาดูกันว่า ตอนนี้เรามีตั๋วอยู่กี่ใบ แล้วตัดยอดณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนั้น เป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม แน่นอนว่าเวลาเราตั้งบัญชีดอกเบี้ยค้างรับนั้น ก็จะต้องลงบันทึกบัญชีด้วยเดบิต ดอกเบี้ย รับ ค้างรับ เป็นสินทรัพย์เอาไว้นะครับ แล้วเครดิตด้วยดอกเบี้ยรับ เราก็มาคำนวณกันว่าเรามีตั๋วเงินรับอยู่กี่ใบ เราเคยมีตั๋วเงินเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวานะครับ ก็คือของบริษัทชาญชัยเนี่ย ด้วยมูลค่า สามหมื่นหกพัน ตั๋วเงินมีอายุ เก้าสิบ วัน เก้าสิบ วันนั้นมันคาบเกี่ยวไปปีหน้านะครับ แต่เราจะต้องตัดยอดณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ก็มาดูชาญชัยก่อนนะครับ ระยะเวลาของชาญชัยล่ะครับ เราเคยได้รับตั๋ว ของบริษัทชาญชัยเนี่ย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เราก็นำ จำนวนวันในหนึ่งเดือนของเดือนธันวาคมนะครับ ก็คือ สามสิบเอ็ด วัน ลบวันที่เราได้รับก็คือวันที่ สิบเอ็ด เราก็จะทราบว่าระยะเวลาจากวันที่เราได้รับตั๋วจนถึงสิ้นปีก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนั้น มีระยะเวลาแค่เพียง ยี่สิบ วันเท่านั้น เราก็มาคำนวณดอกเบี้ยกันนะครับ เราก็นำมูลค่าของ ตั๋วเงินก็คือ สามหมื่นหกพัน อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาคำนวณแล้วคือ ยี่สิบ วัน โดยสมมุติว่า หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ก็จะกลายเป็น ดอกเบี้ยนะครับ ที่จะต้องตั้งค้างรับของบริษัทชาญชัยเท่ากับ สองร้อยสามสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง ต่อไปมีอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็คือกนกวรรณนะครับ เราได้ของเขามาเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ สิบหก ธันวาคม ธันวาคมมี สามสิบเอ็ด วัน ลบวันที่ สิบหก ที่ได้รับ มีระยะเวลาแค่เพียง สิบห้า วัน การคำนวณดอกเบี้ยค้างรับก็คือ การนำมูลค่าของตั๋วเงินนะครับ ข้อนี้ก็คือ สี่หมื่น อัตราดอกเบี้ยนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็ สิบห้า วัน จากทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วัน จะได้เป็นตัวเงินของดอกเบี้ยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสองหก เอามารวมกันนะครับ เป็นเงิน สี่ร้อยสามสิบสามจุดเก้าเจ็ด นี่นะครับ คือดอกเบี้ยที่เราจะต้องตั้งบัญชีค้างรับไว้ก่อน เราก็นำตัวเลขนี้นะครับ มาลงบันทึกบัญชี สี่สามสามจุดเก้าเจ็ด